หม้อสามขาคือภาชนะดินเผาที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์สมัยหินใหม่ ในภูมิภาคตะวันตกและภาคใต้ของประเทศไทย พบครั้งแรกที่แหล่งโบราณคดีบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการค้นพบหม้อสามขาครั้งสำคัญในจังหวัดสุพรรณบุรี ที่แหล่งโบราณคดีหนองราชวัตร อำเภอหนองหญ้าไซ โดยสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี กรมศิลปากร ได้ทำการขุดค้นทางโบราณคดีพบหลุมฝังศพมนุษย์สมัยหินใหม่จำนวนมาก ซึ่งแสดงว่าแหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรเป็นที่ตั้งหมู่บ้านยุคแรกในจังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากหม้อสามขาแล้ว ที่แหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรยังพบภาชนะดินเผาหลากหลายรูปแบบ แบบหนึ่งที่โดดเด่นคือ ภาชนะมีเขาและมีนม ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับภาชนะที่พบในแหล่งโบราณคดีในลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสัก การค้นพบหม้อสามขาที่แหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรทำให้สันนิษฐานได้ว่าชุมชนโบราณแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมรุ่นแรกในภูมิภาคตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งเริ่มตั้งถิ่นฐานเมื่อราว สามพันแปดร้อย ปีถึง สี่พัน ปีมาแล้ว โดยมีความสัมพันธ์กับชุมชนทางตอนใต้ของจีนที่เป็นต้นกำเนิดหม้อสามขา จากนั้นได้มีการพัฒนารูปแบบของหม้อสามขาอย่างหลากหลายแตกต่างไปจากเดิม และแพร่หลายไปยังท้องถิ่นอื่นๆอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมา นับได้ว่าแหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรเป็นหลักฐานสำคัญในการบอกเล่าเรื่องราวการตั้งถิ่นฐานยุคแรกในจังหวัดสุพรรณบุรี